สวัสดีพี่พี่ FC Thorauto ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเซลล์ส้มโอกันเช่นเคย ที่ Thorauto สาขา 2 ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์ซอย1/1 นั่นเองนะคะ วันนี้ก็อยู่กับตัวรถแบรนด์หลัก D segment ไซส์ใหญ่สุด XL มาพร้อมกับตัวรถสีดำสุดเท่ที่สำคัญจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับรถคันสีดำด้านหลังนี้เลยกับ Toyota CAMRY ก่อนปรับ Minor Change นั่นเองนะคะ เป็นตัวรถ D segment ไซส์ใหญ่ 2.0 ตัว G ปี 2017 เลขไมล์เพียง 190,000 กิโลเท่านั้น มาพร้อมราคาค่าตัว 479,000 บาท โฉมนี้นะคะ อย่างที่บอกเลยเป็นตัวก่อนปรับ Minor Change ได้เป็นตัวกระจังหน้านะคะ รุ่นยอดนิยม มาพร้อมรายละเอียดไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟ daytime เซ็นเซอร์หน้าไฟตัดหมอก มาพร้อมกับรายละเอียดตัวล้อแม็กอลลอยแท้โตโยต้านะคะ มาพร้อมกับตัวยางปีใหม่ เป็นยางมิชลินนะคะ กระจกนะคะเป็นแบบพับปรับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยสำหรับภายในคันนี้จะเป็นตัวปรับ minor change หรือที่เรียกว่าภายในส้มอิฐนะคะ ตัวสีนะคะของเบาะก็จะเป็นเบาะสีส้มโคกาเน่หรือว่าสีส้มอิฐที่เป็นอมน้ำตาล มาพร้อมกับรายละเอียดสภาพสวยๆ ในส่วนของตัวนะคะ แผ่นเพจของรถไม่มีรอยแกะน็อตต่างๆนะคะ ไม่มีรอยถอดเลยบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถสวยเกรด A ที่คัดมาให้แล้วสำหรับตัวเครื่อง 2.0 รุ่นนี้นะคะ ก็เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินเครื่องนะคะ VVTi W นั่นเองก็ถือว่าค่อนข้างประหยัดเลย และในส่วนของตัวรายละเอียด body ท้ายนะคะ สภาพสวยๆ ไฟไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว มาพร้อมกับโลโก้อักษรต่างๆอยู่ครบค่ะด้านหลังได้เซ็นเซอร์ถอยถึง 4 จุดเลย และที่สำคัญสำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์แบบ D4S เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในของรถกันต่อเลย ในส่วนของภายในนะคะ พื้นที่กว้างมาพร้อมกับในส่วนของนะคะ รายละเอียดด้านหน้านะคะคอนโซลเป็นแบบลายไม้เพิ่มความพรีเมียม และในส่วนของตัวรถนะคะ ปี 2017 เลขไมล์นะคะคันนี้เพียง 190,000 กิโลเท่านั้น ได้รายละเอียดพวงมาลัยแบบ multifunction มี cruise control มาให้พร้อม เครื่องเล่นจะเป็นแบบ CD วิทยุเดิม Air Auto มาพร้อมกับนะคะ ในส่วนของรายละเอียดม่านหลังไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดปิดได้ ในส่วนของตัวช่องอุปกรณ์ต่างๆ ที่เป็นช่องอเนกประสงค์เนี่ยมีให้พร้อม และตัวรถนะคะจะเป็นแบบเกียร์ถุงแล้ว ถ้าปรับ minor change เนี่ยลูกค้าจะได้เป็นแบบภายในเบาะส้มเกียร์ถุงแบบที่เขาเรียกกันนะคะ มาพร้อมกับตัวการรองรับ QI Wireless Charge การชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายเบาะฝั่งคนขับและข้างๆคนขับเป็นแบบปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวสภาพเบาะหนังสวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาดของเบาะหนังเลย และรายละเอียดภายในตัวรถนะคะ ปรับสภาพมาให้พร้อมก่อนส่งมอบ recheck ระบบนะคะ และในส่วนของการใช้งานตัวรถให้แบบ 100%เลย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดห้องเครื่องยนต์ของรถกันต่อ ในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะคะ ด้านหน้าเนี่ยอันดับแรกเลยก็จะเป็นแบบโช้คนะคะ คู่แล้ว และในส่วนของรายละเอียดเม็ดอาร์คต่างๆ รอยซีลรอยเชื่อม mark แต้มสีโรงงานทุกอย่างบอกเลยว่าเดิมแท้ทั้งหมดนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยขยับ และที่สำคัญฝากระโปรงแท้เดิมด้วยสำหรับตัวเครื่องยนต์นะคะ เป็นตัว VVTi W อย่างที่บอกเครื่องยนต์ 4 สูบ 16 วาล์ว D4S เรียบร้อยนะคะ บอกเลยว่ารุ่นนี้ค่อนข้างประหยัด รายละเอียดสภาพห้องเครื่องใหม่แห้งนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจตัวรถ D segment ไซส์ใหญ่ หรือเป็นตัวรถสไตล์ผู้บริหาร Toyota CAMRY 2.0 ตัว G เบนซินปี 2017 เลขไมล์เพียง 190,000 กิโลเท่านั้นมาพร้อมราคาค่าตัว 479,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญนะคะ สีดำบอกเลยหายากมากตอนนี้นะคะ ได้เป็นรถสวยเกรด A มีการการันตีทั้งในส่วนของตัวรถและคุณภาพรถให้กับลูกค้า มั่นใจได้เลยใครที่สนใจสามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดหรือทักแชทแอดมิน Thorauto กันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตของ Thorauto กันด้วย วันนี้สโมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ